สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอาทิตย์เกษตรทฤษฎีใหม่และ เอฟ ซี สุขุสุคน มื้อนี้สิมาเปิดราคาควายพิกัดบ้านโนนสูง อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูกับพ่อพลนะครับมื้อนี้เพิ่นจะมาฝากพี่น้องเฮาจักโตจักโคมเดี๋ยวขอไปสอบถามคุณพ่อกันได้เลยครับ สวัสดีครับพ่อแนะนำตัวนะครับ
นายสุรพลครับ
บ้านใดครับผม
บ้าน นุ่นสูง ตำบลกุมิจีอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวผู้เฮานี่ล่ะ
ครับมื้อนี้พ่อจะเอามาเปิดจักตัวพ่อ
มีสองโคมครับ
เปิดสองโคมเนาะ
ครับ
มาเริ่มแม่นี่แม่นี่เพิ่นมีซื้อบ่พ่อ
มี สาวต้องดำครับ
สาวท้องดำเนาะครับเพิ่นเป็นสายพันธุ์ใดพ่อ
สายพันธุ์หนึ่ง เพชรอุดรเฮานี่ล่ะ
สายเพชรอุดรเนาะอัตลักษณ์เพิ่นเป็นหูฟ้อนล่ำแม่นบ่พ่อ
ครับ
ครับมาเบิ่งลำโตเพิ่นอ่าย่างจักบาทเนี่ยพ่อ ครับเบิ่งให้ย่างพี่น้องเฮาเบิ่งชมกันเนาะครับ อ่า ความสูงเพิ่นเท่าใดพ่อนี่
ร้อยสามสิบห้าครับ
ร้อยสามสิบห้าเนาะ
ครับ
ขาบ่ทกบ่ถอนหางบ่ดอกแม่นบ่พ่อ
ครับ
สถานะในท้องเพิ่นมีอีกแล้วบ่พ่อนี่
นี่เหรอครับ
กับพ่อพันธุ์ใดไปครับ
พ่อพันธุ์นั่นเก้าสิบครับ
เก้าเจริญ อ่า เป็นลูกเป็นหลานเก้าเจริญบ่พ่อ
ครับ
เก้าเจริญเพิ่นมีใบบ่ครับพ่อ
บัวครับทับตัวครับ
ทับโตเนาะเป็นลูกเป็นหลานแม่นบ่พ่อ
ครับ
ครับ อ่าเพิ่นได้จักเดือนแล้วพ่อเนี่ยทับโตนี่
มันห้าเดือนนี้หรือหกเดือนนี่ละ
ห้าเดือนแล้วหกเดือนแล้วเนาะ
ครับ
ครับ ประกันว่ามันมีแล้วเนาะพ่อเนาะ
รับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับรับประกันแม่นรับประกันท้องแม่นบ่พ่อ
ครับ รับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
รับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเบิ่งแข้งขาเพิ่นดีนะครับแม่นี่ครับมี กำไล กำไลหน้ากำไลหลังนะครับนี่ครับเบิ่ง ตาเพิ่นนะครับตาแต้มแจ้มจ้ำดีข้ออ่องถุงน่องขาวนะครับเออบอกเผาใหญ่เล็บแข้งเล็บขาดีเล็บน้อยกอดม้นดีครับแม่นี่ครับเบิ่งลำโตสวย อัตลักษณ์ดีครับแม่นี่เบิ่ง หลังใหญ่หลังหนาดีนะครับหมุนจักบาทเนี่ยพ่อ หมุนให้พี่น้องเขาเบิ่งเพื่อความตัดสินใจเพื่ออยากเอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกเขาประจำคอกเขาเพื่ออยากได้เอาไปเลี้ยงกันนะครับอ่าเพิ่นมีลูกตัวหนึ่งนะพ่อเนาะ
ครับ
เป็นลูกตัวแม่นี่ลูกตัวแม่นี่เพิ่นเป็นสายพันธุ์ใดพ่อนี่
ของ ยกมงคลครับ
หยกมงคลเนาะ อ่ามีใบมีหลอดเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เป็นตัวแม่แม่นบ่พ่อ
ครับ
เป็นตัวแม่นะครับมาเบิ่งนะครับ ครับนะครับมีใบนะครับนี่ครับ ครับ มาเบิ่งใบนะครับโอ้ลอกเบิดนะครับเพิ่นเจ็บบ่ดีบ่พ่อนี่
ครับ
เพิ่นเจ็บบ่ดีนะครับเป็นยกมงคลนะครับนี่ครับตัวใหญ่ดำดีงามดีนะครับมาเบิ่งด้านหลังนะครับนี่ครับ ด้านหลังนี่ก็มีหลอดนะครับ กำหนดคลอดเพิ่นกับวันที่ เอ่อยี่สิบสี่เดือนเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ได้หกเดือนกว่าแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับนี่ครับมาเบิ่งลูกสาวเพิ่นนะครับนี่ครับ ครับนี่ครับเบิ่งหัวโหนกหัวโน้นดีนะครับเบิ่งลำตัวงามครับ สวยนะครับแม่นี่อัตลักษณ์ดีโคนหางใหญ่พุ่มหางสวย ครับเพิ่นเป็นลูกที่ใดล่ะพ่อนี่
ลูกที่สองแรกครับลูกแรกครับ
เป็นลูกแรกเนาะเป็นลูกแรกตัวแม่ในท้องเพิ่นเป็นลูก
ครับ
และลูกที่สองแม่นบ่พ่อ
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองนะครับในท้องเพิ่นเป็นลูกที่สองนี่เป็นลูกแรกนะครับพี่น้อง เบิ่งอัตลักษณ์เพิ่นลูกสาวเพิ่นก็มีกำไล อ่าสี่ขานะครับอ่าทั้งหน้าทั้งหลังนะครับแม่นี่สวย เบิ่ง ครับ เปิดอยู่แดดให้พี่น้องเฮาเบิ่งชัดๆเพื่อตัดสินใจจะเอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่บอกกัน ครับเบิ่ง ถ่ายเบิ่งถ่ายแม่เพิ่นอีกก่อนนะครับ ถ่ายโค่นหางใหญ่พุ่มหางสวยนมสีเต้า ครับแข้งขาดีลำโตดี ครับมางกมาเบิ่งลูกสาวเพิ่นอีกนะครับเบิ่ง งามครับลูกสาวเพิ่นก็สวยนะครับเพื่อจะเอาไปเป็นเลี้ยงกันนะครับ ลูกสาวหยกมงคลนะครับได้หกเดือนกว่า ครับความสูงเพิ่นเท่าไรครับลูกสาวเพิ่นนี่
แม่นร้อย เก้าร้อยยี่สิบห้านี่ละ
ร้อยยี่สิบห้าเนาะเบิ่งกำไรโอ้กำไรงามครับนี่ครับกำไร หน้ากำไรหลังนะครับมีขวัญหาบเงินหาบทองครับกินยาดีเนาะครับแม่นี่เนาะ
ครับ
เลี้ยงง่ายหู้มันบ่พ่อ
ครับ
ครับ
หลังเปรเปียบละ
หลังปีเลดเป็ดนะครับหลังใหญ่ดีเลี้ยงง่ายหู้ ครับเปิดราคาหลายปานใดครับอัน คม
หาครับ แสนหา
หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทแม่นบ่พ่อ
ครับ
เปิดสองได้สามในท้องเนาะ
ครับ
ครับเปิดสองได้สามในท้องนะครับพี่น้องครับมาเห็นแล้วก็มาเบิงมาชมเอาอยู่ หนาคอกหนาฟาร์มนะครับเนาะเป็นฟาร์มเห็ดพร้อมบ่พ่อ
ครับ
ครับเป็นฟาร์มเห็ดพ่อพร้อมนะครับพี่น้องครับมื้อนี้พ่อเพิ่นก็เอามาฝากพี่น้องเฮา แม่ลูกนะครับเปิดสองได้สามนะเปิดสองได้สามกับลูกสาวหยกมงคล ลูกในท้องเพิ่นก็ได้หาเดือนแล้วนะครับพี่น้อง จังใดก็ติดต่อพ่อเขามานะครับตามเบอร์โทรเบอร์นี้นะครับตัวต่อไปเลยพ่อ ครับมาชมตัวที่สองนะครับพี่น้อง ตัวที่สองเพิ่นมีซื้อบ่พ่อ
คูณครับ
แม่คูณเนาะ
ครับ
ความสูงเพิ่นเท่าไรพ่อ
ร้อยสามสิบครับ
ร้อยสามสิบ สถานะในท้องเพิ่นมีแล้วบ่พ่อ
ว่างๆครับ
เป็นท้องว่างเนาะ เพิ่นมีลูกอีกตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
มีลูกเป็นตัวแม่หรือตัวผู้พ่อ
ตัวแม่
เป็นตัวแม่เดี๋ยวค่อยชมลูกลูกเพิ่นเนาะครับเบิ่งอัตลักษณ์แม่เพิ่นเนาะครับเบิ่งท้าย โค่นหางไง พุ่มหางสวยนะครับแม่นี่ หางลามดีนะครับนมซีเต้านะครับเบิ่ง นมเพิ่นนะครับเบิ่งนม นมซีเต้านะครับเบิ่งโค่นหางก็ดี นะครับเบิ่งอัตลักษณ์เพิ่น ลำตัวอ่างใหญ่ดีครับแม่นี่เป็นควายสายพันธุ์ใดพ่อ
แต่ท่านไทยห้อยเหรอครับ
ว่าสายพันธุ์ควายไทยบ้านๆเฮาเนาะ
ครับ
ครับเบิ่งแข้งขาดีบ่มีตำหนิเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับมาเบิ่งชมลูกเพิ่นเนาะครับ อ่าลูกเพิ่นได้จักเดือนแล้วพ่อลูกเพิ่นนี่
สิบสองเดือน สิบห้ามืออยู่บ่ครับ
อ๋อได้สองเดือนแล้วเนาะ
ครับของก็กล้วยละ
ครับสองเดือนกว่าๆเนาะเป็นตัวแม่อ่าตัวเลี้ยงอุ้ยหุ้ยงามครับลูกสาวเพิ่นนะครับเป็นลูกตัวแม่อ่าเบิ่งเอานะครับพี่น้องเพื่ออยากได้เอาไปเลี้ยง
ครับ
เป็นแม่พันธุ์แม่บอกเข้าประจำคอกเข้านะครับก็ติดต่อพ่อพลเข้ามานะครับ เป็นตัวแม่นะครับเปิดหนึ่งได้สองเนาะ
ครับ
ครับนะครับเบิ่งครับ อ่าเบิ่ง สวยนะครับเป็นสายพันธุ์ใดครับลูกสาวเพิ่นนี่
ไทยห้อยละ
ควายไทยคือกันเนาะเป็นพ่อคุ้มฝูงใหญ่แม่นบ่พ่อ
ครับ ครับของกี่ห้อยละ
ครับเบิ่งกินยาดีครับลูกสาวเพิ่น อ่านะครับเบิ่งมาเบิ่งเอามาชมเอานะครับมาเบิ่งอยู่หน้าคอก เพื่ออยากเอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่บอกกับพ่อพลนะครับมื้อนี้จัดมาสองโคม แม่ลูกเป็นลูกตัวแม่เบิดนะครับพี่น้อง ครับมาเบิ่งอัตลักษณ์หมุนจังหวัดเนี่ยพ่อ ครับหมุนให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ เพื่อตัดสินใจอยากเอาไปเลี้ยงกันนะครับพี่น้อง เพื่อมักเพื่อมักสนใจพอพลก็จัดมาให้พี่น้องเฮา เอาไปเลี้ยงกันแม่พันธุ์แม่บอกกันเบื้องหน้าตาก็ดีนะครับเขาเปิดดีเขาสวยนะครับแม่นี่ เบื้องนะครับมีขวัญสองทาง แข้งขาดีเออบักเผาใหญ่ ลำโตดีนะครับเปิดราคาหลายปานใดครับพ่อ
เก้าสิบครับ
เก้าสิบเก้าหมื่นบาทเนาะ
ครับ
แม่ลูกนะครับเปิดหนึ่งได้สองนะครับแม่ลูกเป็นตัวแม่เก้าหมื่นบาทนะครับติดต่อพ่อพลเข้ามาเบอร์โทรเบอร์ใดอีกพ่อ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งเก้าหกหนึ่งหนึ่งสองหก
หนึ่งสองหก
เก้าสามศูนย์เจ็ด
เก้าสามศูนย์เจ็ดนะครับก็ติดต่อพ่อพลเข้ามานะครับ ครับอยู่นี่นะครับอยู่สวน อยู่สวนอยู่ทง เพื่ออยากเอาไปเลี้ยงกันแม่พันธุ์แม่บอกกันนะครับ อ่านะครับเป็นตัวแม่เพศเมียเบิร์ดนะครับ ครับหูเลี้ยงง่ายเนาะพ่อเนาะ
ครับโอ้ยจะเป็นอย่างไงครับ
ครับ ครับเลี้ยงง่ายนะครับมาเบิ่งมาชมเอาน้ำพ่อพลนะครับ ครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอาทิตย์เกษตรทฤษฎีใหม่ในเด้อครับ สุดท้ายนี่กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ